และบุคคลตามกฎหมายระหว่างประเทศที่ได้รับการยอมรับที่จะมีสภาพบุคคลและมีความสามารถได้ตามกฎหมายนั้นได้แก่รัฐคือ states และองค์การระหว่างประเทศ international organizations บุคคลผู้ทรงสิทธิตามกฎหมายระหว่างประเทศ หรือ subject of international law นั้น หมายถึงบุคคลที่กฎหมายรับรองว่าเป็นบุคคลที่มีสภาพบุคคลตามกฎหมายหรือ legal personality และมีความสามารถตามกฎหมายระหว่างประเทศนั่นเอง กล่าวคือบุคคลตามกฎหมายระหว่างประเทศย่อมมีความสามารถ มีสิทธิ หน้าที่และความรับผิดชอบตามกฎหมายระหว่างประเทศ และสามารถใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องดำเนินคดีระหว่างประเทศได้ด้วยตนเองค่ะ เช่น รัฐเท่านั้นหรือองค์การระหว่างประเทศเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการเสนอ ข้อพิพาทให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศวินิจฉัย หรือรัฐสามารถขอความเห็นแนะนำจากศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้โดยตรง ฉะนั้นบุคคลธรรมดา เช่น มนุษย์เนี่ยหรือคนชาติของรัฐใดรัฐหนึ่ง จึงไม่สามารถที่จะฟ้องรัฐต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้ ในขณะเดียวกัน บุคคลธรรมดาก็ไม่สามารถขอความเห็นแนะนำหรือ advisory opinion จากศาลยุติธรรมระหว่างประเทศได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของบุคคลธรรมดาที่เราเรียกว่าปัจเจกชนเนี่ยซึ่งรวมไปถึงองค์การอองค์กรตามกฎหมายภายในที่มีความสำคัญเนี่ยก็อาจจะมีสถานะในทางกฎหมายระหว่างประเทศด้วยค่ะ แต่มีสถานะในทางกฎหมายตามกฎหมายระหว่างประเทศโดยจำกัดนะคะไม่ได้มีสถานะเป็นบุคคลตามกฎหมายระหว่างประเทศโดยตรง กาชาดสากลไม่ใช่องค์การระหว่างประเทศ ดังนั้นกาชาดสากลก็ไม่ใช่บุคคลตามกฎหมายระหว่างประเทศ แต่กาชาดสากลเนี่ยมีสิทธิพิเศษในยามสงคราม ตามหลักกฎหมาย มนุษยธรรมระหว่างประเทศที่จะเข้าไปช่วยเหลือแม้ว่าจะมีการสู้รบกันอยู่ประเทศคู่สงครามสู้รบกันต้องยุติการยิงก่อน แล้วให้รถกาชาดสากลวิ่งเข้าไปได้ ส่วนนี้เขาก็จะมีความคุ้มกันที่กฎหมายระหว่างประเทศคุ้มครองเขาอยู่ แต่เขาได้มีสถานะเป็นองค์การระหว่างประเทศ เนื่องจากกาชาดสากลเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายภายในของรัฐค่ะนี่คือเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้กาชาดสากลเนี่ยไม่ใช่องค์การระหว่างประเทศ จึงไม่ใช่บุคคลผู้ทรงสิทธิตามกฎหมายระหว่างประเทศ ในขณะเดียวกันค่ะ บางพื้นที่ เช่นในสหภาพยุโรป พลเมืองในสหภาพยุโรปเนี่ยสามารถฟ้องรัฐได้นะคะทำไม เพราะว่าสหภาพยุโรป อี ยู หรือ European Union เนี่ยเป็นองค์การระหว่างประเทศค่ะ แต่เป็นองค์การระหว่างประเทศในระดับภูมิภาคนะ แต่เป็นองค์การระหว่างประเทศที่รับสมาชิกเฉพาะประเทศที่อยู่ในภูมิภาคยุโรปเท่านั้น ก็มีบทบัญญัติที่ใช้บังคับ ซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายระหว่างประเทศในในใน regions หรือว่าในภูมิภาคของเขาเนี่ยกำหนดสิทธิให้กับประชาชนที่เป็นพลเมืองในสหภาพยุโรป สามารถฟ้องรัฐเป็นคดีได้ในกรณีที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่บุคคลธรรมดาเนี่ยไม่ใช่บุคคล ผู้ทรงสิทธิ์ตามกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ เพราะไม่สามารถใช้กฎหมายระหว่างประเทศได้โดยตรง หากจะใช้กฎหมายระหว่างประเทศได้เนี่ยบุคคลธรรมดาเนี่ยต้องใช้ผ่านกระบวนการของกฎหมายภายใน นั่นคือต้องใช้กฎหมายภายในค่ะ คือต้องมีการทำให้กฎหมายระหว่างประเทศนั้นกลายเป็นกฎหมายภายในเสียก่อน ซึ่งได้พูดไปแล้วในบทที่ สี่ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกฎหมายระหว่างประเทศกับกฎหมายภายใน บุคคลผู้ทรงสิทธิ์โดยตรงที่พูดถึงนี้จะมีแค่สองบุคคลเท่านั้นได้แก่รัฐและองค์การระหว่างประเทศ และจะเห็นได้ว่าหลักเกณฑ์ต่างๆ ตรงนี้มันจะมีความสัมพันธ์ไปทุกบทเลย ตั้งแต่อะไรคือกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง บ่อเกิดของมันมาจากไหน ประการต่อมาก็คือการใช้บังคับกฎหมายระหว่างประเทศใช้อย่างไร ทฤษฎีอะไรที่จะมาอธิบายว่าเวลาจะนำเอาหลักเกณฑ์ที่อยู่ภายนอกรัฐเนี่ยมาใช้บังคับเนี่ย มันมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้กฎหมายระหว่างประเทศเป็นกฎหมายภายใน ซึ่งเราก็เรียนไปแล้วในส่วนของทฤษฎีเอกนิยมนะคะ monism กับทวินิยม ในส่วนของ dualism นะคะ ในส่วนของประเทศไทยเองก็หลักๆก็ใช้ทฤษฎีทวินิยม คือจะต้องมีการแปลงกฎหมายระหว่างประเทศให้เป็นกฎหมายภายในก่อน ไม่ว่าจะเป็นสนธิสัญญาหรือจารีตประเพณีระหว่างประเทศ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นเพียงเล็กน้อยที่ศาลเนี่ยอาจจะมีการหยิบยกหรือมีการพูดถึงความหมายของกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยผ่านจารีตประเพณีระหว่างประเทศ เช่นกรณีของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยมีการวินิจฉัยและอธิบายคำว่าสนธิสัญญา ผ่านอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญาคศหนึ่งเก้าหกเก้า ที่ประเทศไทยไม่ได้เป็นภาคีนะคะ คือประเทศไทยไม่ได้ไปลงนามหรือให้สัตยาบันใน อนุสัญญาฉบับดังกล่าวค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าบุคคลที่เข้ามาเป็นผู้เล่นในกฎหมายระหว่างประเทศเองเนี่ยบุคคลธรรมดาสามารถใช้กฎหมายระหว่างประเทศได้โดยอ้อมเท่านั้นนะคะ ในฐานะคนชาติรัฐนะคะ ที่จะอ้างความคุ้มครองทางการทูตได้นะคะ ซึ่งความคุ้มครองทางการทูตเนี้ยจะให้เฉพาะระหว่างรัฐเจ้าของดินแดนกับคนชาติ และคนชาติสามารถใช้สิทธินี้ได้เมื่อถูกปฏิเสธความยุติธรรม แล้วมีการร้องขอไปยังสถานทูตที่เป็นเจ้าของสัญชาติตนนะคะ ส่วนจะมีการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของความคุ้มครองทางการทูตหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับ
ดุลพินิจของรัฐที่จะให้
เพราะว่าถ้าช่วยเหลือทั้งหมดก็คงหมดงบประมาณไปเยอะ ความคุ้มครองทางการทูตหรือ diplomatic protection เนี่ยมันแตกต่างจากอีกคำหนึ่งความคุ้มกันจากเขตอำนาจของรัฐนะคะ ในเรื่องของความคุ้มกันจากเขตอำนาจของรัฐเนี้ยจะเป็นเรื่องที่จะมีบุคคลบางประเภท สถานที่บางสถานที่ หรือวัตถุบางวัตถุเนี่ยได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันตามกฎหมายระหว่างประเทศ ที่จะไม่ต้องอยู่ภายใต้เขตอำนาจในทางกฎหมายของรัฐใด แม้บุคคลดังกล่าวเนี่ยจะไปประจำการในรัฐอื่นก็เหมือนกับวงล้อ immunity อะค่ะ คือเหมือนกับภูมิคุ้มกันนะคะที่จะไม่มีกฎหมายอะไรมาแตะต้องตัวเขาได้แม้เขาจะกระทำผิดกฎหมายก็ตาม แต่อย่างไรก็ดีนะคะ แม้เขาจะไม่ผิดกฎหมายภายในของรัฐที่เขาได้รับความคุ้มกัน ซึ่งถ้าจะไปฟ้องร้องบุคคลที่ได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันดังกล่าวก็ต้องไปฟ้องตามกฎหมายที่บุคคลที่รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันนั้นมีสัญชาติอยู่ สรุปแล้วในส่วนของบุคคลผู้ทรงสิทธิ์ตามกฎหมายระหว่างประเทศที่จะใช้ทางปฏิบัติที่เป็นการทั่วไป และได้รับการยอมรับนี้ก็มีแค่สองบุคคลแค่นั้นเอง ก็คือรัฐและองค์การระหว่างประเทศ ซึ่งรัฐและองค์การระหว่างประเทศเนี่ย ก็จะได้มีการกำหนดองค์ประกอบว่าอะไร หรือหน่วยการปกครองไหนเป็นรัฐ อะไรหน่วยการปกครองไหนเป็นเพียงแค่องค์การระหว่างประเทศ